กราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมพี่ๆน้องๆซุมเจ้าทุกท่านนะรวมถึงเพื่อนทางด้านเพื่อนบ้านเราด้วยสปป.ลาวสบายดีนะครับอ่ะมาโอ้โหเมื่อวานนี้ต้องบอกว่าจริงๆนี่ก็เกือบเอาตัวไม่รอดนะ พูดเลยเกือบเอาตัวไม่รอดเหมือนกัน <laughs> แต่ว่าก็รอดไม่ได้ ด้วยบุญบารมีของ user ใหม่มันเอาเรื่องเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงนี้ก็ถือว่าขอลองเกมที่ไม่ได้เล่นนานมาอีกสักหนึ่งครั้งแล้วกันสำหรับวันนี้ครับผมเกม Lucky Neko นะเจ้าเหมียวทองคำมาดูครับผมว่าจะเป็นยังไงยอดถอนออกไป ไอ้เจมเพิ่งถอนออกไปเมื่อกี้แหละ 2,000 นะครับก็เหลือที่บัญชีไว้700โดยประมาณนะทุนเท่านี้แหละนะได้กำไร1,500 2,000นี่ก็ถือว่าโอเคแล้วพอใจแล้วนะครับมาเดี๋ยวลุยกันเลยฮะ ขออนุญาตกดหลังหน้ากระดานไปก่อน สัก 4-5 ไม่ 4-5 หมุนเลยเป็น10เลยแหละนะเดี๋ยวค่อยว่ากันเฮ้ยวันนี้เกมมัน smooth ดีนะ smooth ดีฮะเรื่อยๆเอื่อยๆนะแต่ไม่รู้ว่าจะหน่วงอีกไหมเพราะว่า 2-3 วันวันนี้รู้สึกว่าที่เจมเล่นไปเนี่ยทั้งที่อาจให้พี่ๆได้ชมหรือไม่ได้บันทึกไว้ให้ได้ชมก็ตามนะครับก็รู้สึกว่า 2-3 วันมานี้ มันค่อนข้างที่จะหน่วงอ่ะ นะไม่รู้ ว่าเป็นที่ตัวเกมไหมนะแต่ว่าเจมก็เช็คอินเทอร์เน็ตตัวเองนะโอ้โหเพิ่งติดตั้งใหม่เลยอ่ะลื่นปื๊ดก็ไม่น่ามีปัญหาฮะแต่น่าจะเป็นที่ตัวเกมมากกว่านะครับ เกม Lucky Neko เดี๋ยวพูดถึงกิจกรรมก่อนละกันนะครับพี่ๆที่ร่วมกิจกรรมคนดูรู้กันนะครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยนะครับก็เฉลยนะเฉลยแล้วก็เดี๋ยวประกาศสุ่มรางวัลมีพี่หลายท่านที่มาร่วมกิจกรรมก็โอ้รู้สึกดีใจมากแล้วก็อย่างหนึ่งนะครับขอพูดไว้ก่อนว่าอย่าลอกการบ้านกันนะครับเจมเคยบอกหลายครั้งแล้วนะถือว่าอนุโลมนะครับแต่ว่าอย่าลอกนะคุณเล่นแบบว่าลอกคำเดียวกันมาเลยอ่ะไม่น่ารักนะครับแบบนี้ไม่โอเคนะ การเข้าไปดูที่ไอเจมพูดอ่ะมันไม่ได้หนักหนาอะไรมากมายหรอกครับเข้าไปดูเถอะนั่งดูเพลินๆแค่10กว่านาที10นาทีเองไม่ถึง นะ ประมาณนั้นเองฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ย อย่าให้มันเสียกำลังใจคนที่ เขาตั้งใจดูแล้วก็เสียกำลังใจแอดเจมด้วยนะครับที่ตั้งใจทำคลิปให้พี่ๆสุเจ้าได้ดูนะครับอย่าเอาเปรียบกันนะครับถือว่าบอกถือว่าแจ้งแล้วนะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับสำหรับพี่ๆที่ ทักมาตอบคำถามในข้อความ inbox ของ Twitter นะครับก็บางคนเนี่ยเพิ่งจะมาตอบเอาตอนแบบมันหมดเวลาไปแล้วอันนี้ก็ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับเพราะว่านั่นแหละที่เจมบอกว่าค่อนข้างที่จะนะ ซีเรียสเรื่องเวลาอยู่นิดนึงแต่ว่าถ้ามันไม่เลยมากอ่ะก็พอที่จะอนุโลมให้ได้อยู่ดึงรายชื่อให้ได้อยู่ครับ มาดู เข้าไหม ฮะมาเพลินๆเนี่ยเบ็ด5 บาทก่อนแล้วเปิดมาเปิดแรกก่อนมา เข้าหรือเปล่า สักทีขอเปิดแบบนิ่ม เข้าไหมเดี๋ยวมาลุ้นนะ ลุ้นก่อนฮะลุ้นก่อน ลุ้นก่อนเดี๋ยวค่อยบ่นต่อ <laughs> มา scatter สามช่องเข้ามาสักทีเจได้ไหมแถวแรกสวยงาม scatter ไม่ต้องเข้าก็ได้มาก่อนมา เอาดิ พึบ โอ้โหคุณพระคุณเจ้าพระช่วย <laughs> แบบนี้พระไม่ช่วยโอ้ไปฮะ เดี๋ยวกด auto ไปดีกว่าจะได้คุยกับพี่ๆได้สะดวกมากขึ้นนะ bet 5 บาทครับผมยังไม่ขยับขยายเพราะว่าวันนี้ทุนน้อยนะ วันนี้ทุนไม่เยอะครับนะครับ สำหรับพี่ๆที่ต่อมาแล้วมันเกินเวลาเนี่ย เจมไม่ได้ดึงเข้าระบบสุ่มให้นะครับเพราะว่า เห็นใจพี่ๆที่เขาทำตามเวลาแล้วถึงบอกว่ากดติดตามเจมไว้ให้ดีนะครับจะได้ไม่พลาดกิจกรรมดีๆต่างๆเพราะเจมมีกิจกรรมมาให้เล่นเรื่อยๆและวันนี้ครับและวันนี้เองก็มีกิจกรรมอีกเหมือนกันนะจับตาดูดีๆคอยจ้องคอยส่องทาง Twitter หรือทางช่อง YouTube ของแอดเจมหินติล้อด้วยละกันฝากไว้ด้วยละกันนะครับสำหรับการ Subscribe ช่อง YouTube ของแอดเจมถ้ายอด Subscribe มันถึงตาม กฎเกณฑ์ที่ทาง Facebook เขาที่ทาง YouTube เขากำหนดนะครับ มันก็จะสามารถเปิดรับรางวัลได้ เปิดรับ ไอเขาเรียกว่าอะไรเปิดรับโฆษณาน่ะ นั่นแหละครับโอ้ยเข้าดีครับโอ้ยพูดเพลินๆโอ้ดอกนี้สวยนะแมวโทไม่เข้าว่าเข้า free spin เรียบร้อยนะตอนนี้นะเข้า free spin ไปที่เรียบร้อยนะครับ มาเดี๋ยวมาดูกันโอ้โห combo นี้สวยจริงครับ144 บาทแล้วก็เดี๋ยวเข้า free spin ด้วยมาดูที่เด็ดของเกม Lucky Neko คือตัวคูณตัวแมวทองนี่แหละที่เด็ดมาอยู่ตรงนี้ฮะนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าเปิดแรกจะบวกขนาดไหนแต่เจมมองว่า เปิดแรกอ่ะส่วนตัวเจมมองว่ามันเกลือไว้ก่อนตีว่าเกลือไว้ก่อนเลยนะเปิดแรกอ่ะนะครับ10หมุนครับผมถ้า5ตัวได้12หมุนนะแต่นี้ได้แค่4ตัวนะ scatter นะ มาลุ้นกันฮะ นั่นเนี่ยนะครับพูดถึงกิจกรรมนั่นแหละก็ติดตามกันให้ดีและตอบทำตามกติกาให้มันครบทุกข้อและทำตามเวลานะครับ โอเคไหมนะครับไม่ยากหรอกมันเสียโอกาสครับเพราะว่านะบางทีเนี่ยเราเข้ามาเล่นเราตอบถูกแต่ว่าไม่ทำตามกติกาหรือมันเลยเวลาไปเนี่ย ก็พลาดโอกาสอ่ะเจมแจกแบบรางวัลละ100ทูเลยนะครับ แล้วก็ขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่ทำตามกติกาครบนะก็เห็นไหมสุ่มก็ได้รางวัลกันไปตามปกติอย่างที่รีวิวนั่นแหละ นะครับไม่ยากไม่ยากนะถึงบอกว่าให้ตั้งใจเถอะนะแค่นั้นเองเจมแจกเรื่อยๆครับพี่ๆที่ยังไม่ได้ไม่ต้องเสียใจฮะ ใครยังไม่ได้ไม่ต้องเสียใจนะเพราะกิจกรรมเจมมีจัดให้เรื่อยๆแน่นอนครับถ้าพี่ๆยังติดตามเจมอยู่แบบเหนียวแน่นนะบอกไว้ก่อนนะครับและยิ่งได้รับโฆษณานะมีรายรับมาจากตรงนั้นเนี่ยเจมจะเอาส่วนนั้นแหละมาแบ่งทำกิจกรรมแจกพี่ๆให้มันเยอะกว่าเดิมให้มันทั่วถึงกว่าเดิมนี่จัดไปไอ้เจมไม่ใช่คนขี้เหนียวอยู่แล้วเป็นไง นะครับ free spin เมื่อกี้เรียบร้อยครับเกลือความเกลือประจักษ์แก่สายตา <laughs> ไม่ต้องพูดเยอะ คือตั้งใจไว้อยู่แล้วว่ามันเกลือน่ะจะให้พูดยังไงอ่ะก็เกลือจริงฮะ ก็มันเกลือจริงเนาะ พูดไม่ได้แหละตรงเนี้ย นะเพราะฉะนั้นเนี่ย ต้องตามกันเรื่อยๆเดี๋ยวมาดูที่ยุทธใหม่จะแผงหรือเปล่าตอนนี้ก็ยังไม่ลบนะกำไรประมาณ100กว่าบาทอะนะยังไม่เยอะครับยังไปได้อีกเรื่อยๆไปได้อีกไกลนะ คอยดูกันเรื่อยๆครับ ว่าจะไปได้ขนาดไหนเนาะ แต่ขอมาสักทีดอกหนักยังไม่เห็นนะครับแต่ว่าเดี๋ยวถ้ามันขึ้นถึงพันนะ ถ้ามันขึ้นถึงพันเดี๋ยวแอดเจมจะปรับขึ้นไปเป็น bet 10 บาทแล้วกันให้มันแบบเห็นเป็นชิ้นเป็นอันขึ้นมาหน่อยนะถ้า bet 5 บาทเนี่ยมันก็นะได้ตาม bet 5 บาทอ่ะ มาดิ เอาเรื่องไปครับผมโอ้โหอุ้ยวายสองสวยงามพาราเปจัดไปแล้วคอมโบนี้โอ้โหแม่ง10 บาทไม่ได้น้อยจัดอะ <laughs> ไม่ไงกูก็นึกว่าจะได้เยอะโอ้โหบ้าเอ้ย ไป ตัวคูณ6เอาดิโบมมาดิครับ156ของเท่เอาดิไม่ไหมชีบะเทวทำโอ้โหทำมาเลยฉ่ำหนึ่งดอกนะ162 บาท เอาดิครับผม ดอกใหญ่ออกมาแล้วครับเริ่มเห็นแล้วมาเดี๋ยวหมดนี้แหละเดี๋ยวปรับเป็นขึ้นเป็น10 บาทนะเพราะว่า นะยอดรวมมันถึง 1,000 บาทแล้วไปครับผมขยับขยายครับผมมีโอกาสเราต้องรีบคว้าไว้แค่นั้นเองนะดูจากรูปเกมแล้วก็พอมีโอกาสเป็นไปได้ free spin เข้าแล้ว1ครั้งและรับประกันว่า free spin ในรอบต่อไปได้เยอะกว่ารอบเมื่อกี้แน่นอนนะโอกาสเกลือน้อยมากเอาจริงๆแล้วเจมคิดว่าได้เยอะกว่ารอบเมื่อกี้แน่นอนตัวคูณก็เข้าดีนะแต่มันไม่แตกรางวัลนะเอ้ยสวยงาม โบมไปดิ72เอาเรื่องเพิ่งแตกเอาโอ้โหพัดม่วงมาแล้วเอาดิ ยังไงจ๊ะโอ้ยก็นึกว่าจะมาต่อ216จ้ะเมียจ๋า นี่ไงพี่สมเจ้าเอาดิไปครับ ขอไล่ก่อนวันนี้ขอกำไรสักต่ำๆสัก 1,500 แล้วกัน นะครับขอต่ำๆสัก 1,500 ไม่รู้มันถึงหรือเปล่า <laughs> พูดไว้ก่อนแล้วกันนะ พูดให้มันดึงดูดก่อนแล้วกันเผื่อโชคดีเผื่อดวงมันจะเข้าทางเรานะขยับขยายขึ้นไปแล้วครับถือว่าใช้กำไรเล่นแล้วนะตอนนี้นะ บวกไม่เยอะครับผมพี่สมเจ้าตอนนี้บวกประมาณเท่าไหร่เนี่ย400เอง เอา เก็บเล็กผสมโอ้ยขอข้าวปั้นซูชิเรียบร้อยแน่ได้แน่นอนสวยงามพาราเปจัดไปนี่ไงเรา144เอาดิเละ เป็นไงแล้ว มาน้องแมวเนี่ยเก็บค่อนข้างที่จะยากนะก็คือแบบ นานๆจะเห็นแตกดอกใหญ่ดอกโตสักที <laughs> นอกนั้นก็มีแต่เกลือแล้วก็เจโอ้ดอกนี้สวยครับผมคูณ4สวยงามพระราแปด172 บาทเอาที่เจได้ไปแถวแรกอ้าว10มาแทนแล้วขอเป็นเจได้ไหมแถวแรกนี่ไงเราตามคำขอไป และ วายเชื่อมาแถว3พอดิบพอดีจ้ะแม่แถว2สวยงามอู้หูซูชิกับเจดอกนี้จัดไปและโบมมาคอมโบนี้จัดไป94 บาทนี่ไงเราพันม่วงกับพี่ดอกนี้ได้จริง192เอาเรื่องก็เพิ่งเตะโอ้โหคอมโบนี้ไป500อู้ ให้สมลุ้นเหนื่อยหน่อยเว้ยเฮ้ย นะครับ จิบน้ำชา ไม่ได้จิบน้ำลำไย <laughs> จิบน้ำชาฮะ เป็นยังไงบ้างพี่ๆพูดถึงสภาพอากาศกันนิดนึงแล้วกันหลายๆพื้นที่นะภาคกลางภาคตะวันออกนะชลบุรีนะนิคมต่างๆครับเป็นยังไงบ้างไหมแล้วก็รวมถึงนะภาคอีสานนี่เพิ่งได้ข่าวทางภาคอีสานนะครับโอ้โหฝนตกหนักจริงๆจากพายุจากประเทศเวียดนามนะเคลื่อนย้ายเข้ามาความกดอากาศต่ำนี่เป็นไงผมติดตามข่าวสารสภาพอากาศตลอดนะครับผม <laughs> เพราะว่าจริงๆเนี่ยหน้าฝนมันส่งผลกระทบต่อชีวิตเราจริงๆนะเดินทางอะไรก็ยากรถก็ติดนี่แหละคือปัญหาอย่างหนึ่งนะครับ แล้วก็ มันอยู่ในช่วงหน้าฝนแล้วพายุเข้าด้วยโอ้โหภาคอีสานตอนนี้โดนหนักนะที่เจมดูข่าวไปเมื่อเช้า นะครับก็ระมัดระวังนะครับด้วยความเป็นห่วง นะครับไป ตอนนี้กำไรเท่าไหร่กำไรประมาณโอ้ยดอกนี้สวยงามพระรามแปดโอ้ได้น้อยๆโอ้โห แม่ง free spin ก็ยังไม่เข้านะเนี่ย พอขึ้น bet 10 บาทแล้วถ้าเข้าแล้วขอรับประกันว่าให้มันปังๆเลยได้ไหม ถ้าเข้าขอรับประกันว่ามันปังๆเลยได้ไหมเอาดิ กำไรประมาณ1,000 กว่าขอย่านะครับขึ้น bet 20แล้วไอ้เจมกดมือเลยนะ มา จริงๆอยากให้เข้าฟรีสักหนึ่งรอบครับแล้วก็บวกรอบนี้คือจะพอเลยยังไงก็น่าจะถึงอ่ะ1,500ตอนนี้บวกประมาณ1,200นะ อุ้ย scatter มา3ตัวแล้วจ้ะแม่จ๋า สมเจ้าลุ้นช่วยเจมด้วยเรียบร้อยโอ้โหอ้าวเรื่องมึงเตกจะบ้าจะบอกระฆังข้างฝามาจริงๆกดมือ bet 20ขอปังๆนะขอให้ถึง1,000นะ พูดเลยขอให้ถึง1,000นะ <laughs> อย่าเกลือนะโอ้สาธุ โอ้ตัวคุณมา นี่ไงเราเข้าปั้นซูชิคูณ6ไปดิครับผม และซูชิมาดิ108เอาดิ combo หนีไปคูณ10ไปดิครับผม80 บาทเลยอ๋อเจแถว3ไม่มีแถว4มันรอไม่เข้าไม่เอาไม่อะไรเลยเหรออ๋อโหได้คูณ12แล้วเอาดิเหลืออีก50,000สุดท้ายโอ้โหมาดิ14ไป เลข10มันมาโอ้ยเคสวยงามพระเบโลกนี้จัดไปนะแม่196มาจนได้ครับผมปรบมือ ต้องอย่างนี้ เอาถึงเรียกว่าดอกใหญ่แล้วเขาเบ็ด20นี่อย่าให้มันน้อยหน้าเขาอย่าให้มันอายเขาแค่นั้นเอง มาสักทีไม่โดนสักทีไม่ดีขึ้นเลยก็นึกว่าจะไม่มายุทธใหม่ก็แผงฤทธิ์อยู่เอาดิ ไปครับ ไป กดด่วนๆเลยได้ไหมมาถ้าเข้าก็เข้าแค่นั้นเองมาได้พอใจแล้วฮะ บวกอีกก็ดีไม่บวกไม่เป็นไรสุดท้ายเกลือไหมกูว่าเกลืออ๋อไม่เกลือนี่ไงเรามาอีก700สวยงามพระรามเป็ดโอ้โหตบตูดมาแบบนี้นอนหลับสบายเอาดิ มันฉ่ำเว้ย โอ้โหวันนี้แม่งยังฉ่ำว่ะ วันนี้ยังฉ่ำครับผมพี่สมเจ้าหวานเจี๊ยบ ของเท่เข้าถึง signature layer custom ของจริง โอ้โห กดไปเลยจ้า นี่ไงแล้ว เรียบร้อยครับผมนะโอ้โหหวานเจี๊ยบกำไรประมาณ 3,000 ครับผมนะกำไรประมาณ 3,200 บาทโอ้โหหวานฉ่ำต่อเทิร์นอีกแล้วมาให้คุ้มค่าซื้อคอมใหม่หน่อยให้คุ้มค่าประกอบคอมใหม่หน่อยนะครับ สำหรับกิจกรรมในวันนี้นะครับผมคือกิจกรรมทายผลเลขท้าย2ตัวฟังให้ดีนะครับกิจกรรมทายผลเลขท้าย2ตัวโดยไม่นับจุดทศนิยมนะโดยไม่นับจุดทศนิยมส่วนรายละเอียดอะไรต่างๆเนี่ยจะอยู่ใน Twitter หรือ X นะครับของแอดเจมหินติล้อ search ไปเจอแน่นอนแอดเจมหินติล้อรายละเอียดกิจกรรมอยู่ในนั้นทั้งหมดไปอ่านและทำตามกติกาให้ครบทุกข้อจะได้ไม่พลาดการเข้าร่วมสุ่มรางวัลแอดเจมแจกรางวัลละ100 บาท True Money นะครับไปร่วมกันเยอะๆสำหรับวันนี้แอดเจมต้องกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับผม